พี่สินค้าจากจีนอ่ะ ไว้ใจไม่ได้นะ
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
เถียงเหรอ
เปล่า
กลับไปเลี้ยงกวางเลยป่ะ
ก็อยากกลับอยู่เหมือนกัน
หยุดเลย
อะไรนะ
หูตึงหรือเปล่า
จริงของจากจีนจริงๆทุกตัวเสื้อผ้าทุกตัวที่ราคาประมาณเนี้ยของจากจีน
แล้วจะเอาไหมแล้วจะเอาไหม
เอ๋บอกว่า แล้วตกลงวิงจะเอาไหม
อะไรวะ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป